สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่พลังศรัทธาช่วงของพระเครื่องคู่ใจคนดังครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของ พระชุดเบญจภาคีนะครับ กับเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเลยนะครับ และเป็นอดีตอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ แล้วก็เป็นรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ คุณพิสารเตชะวิภาแล้วหรือพี่ต้อยเมืองนนท์สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ เราจะมาดูเจาะลึกกันเลยครับอ่าเบญจภาคี
อ่าฮะอ่า ครับ
ปลอมไม่ปลอมยังไงแท้ดูตำหนิยังไงนะครับพี่ต้อยเริ่มเลยครับพี่ต้อยครับ
ครับ คือถ้าพูดถึงพระเบญจภาคีเนี่ยนะ
ครับ
ผมคิดว่า ท่านท่านเนี่ยก็คงรู้กันแล้วนะฮะว่ามีพระอะไร
ครับ
นะครับคือถ้าจะอธิบายแบบว่าเป็นปฐมฤกษ์เลยปฐมเหตุเลยมันมันมันก็คงจะยาวนาน
ครับ
เอากันแบบว่าเอารวบรัด
อืม
นะครับ อย่างเช่นว่าเบญจภาคีเรารู้ว่ามีห้าชนิดนะครับ
ครับ
มีสมเด็จพระระฆังมีพระซุ้มกอมีพระรอด
ครับ
ผงสุพรรณพระนางพญา
ครับ
ซึ่งก็เป็นพระเอกแต่ละเมือง
อืม
นะครับแล้วก็ถูกจัดให้เป็นพระที่นิยมที่สุด
ครับ
ความนิยมที่สุดเนี่ยก็เพราะว่า มันจากสถิติประสบการณ์
ครับ
แล้วก็เรื่อง สำคัญที่สุดคือสนนราคาการหายากง่าย
อืม
นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ชี้ชัดเลยว่าเบญจภาคีเนี่ยเป็นพระที่ถูกบัญญัติไว้ ครบถ้วนทุกประการ
ครับ
นะครับ ถ้าพูดถึงเบญจภาคีองค์แรกที่จะพูดถึงเนี่ยก็คงจะไม่หนีพ้นกับสมเด็จวัดระฆัง
ครับ
นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเราคงทราบกันอยู่แล้วนะฮะว่าสมเด็จพระจันโตท่านสร้าง
ครับ
สร้างด้วยเนื้อหามวลสารต่างๆเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
นะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้า
ครับ
แล้วก็มาสุดก็ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้าใช้ระยะเวลาการสร้างเนี่ยหกปี
ครับ
นะครับการสร้างหกปีเนี่ย ท่านใช้การสร้างด้วยแฮนด์เมดพูดง่ายๆว่าด้วยมือของท่านเองเนี่ย เพราะฉะนั้นพระในระยะหกปีเนี่ยไม่ได้สร้างทุกวัน สร้างเฉพาะวันว่าง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพระท่านท่านเป็นพระที่ ใครๆก็นับถือ
อืม
ก็อยากจะนิมนต์ไปนู่นไปนี่ไปอะไรอะไรแม้แต่ในรั้วในวัง
ครับ
ก็ยังต้อง นิมนต์ท่าน
อืม
ดังนั้นการสร้างพระเนี่ยเขาคงมีเวลาไม่มาก เพราะฉะนั้นพระเนี่ยถามว่าสร้างจำนวนเท่าไหร่ไม่มีใครบัญญัติถูกหรอกครับว่าจำนวนเท่าไหร่
ครับ
มีมากน้อยเท่าไหร่
อืม
เพียงแต่ประมาณการกัน ประมาณการจากอะไรประมาณการจากประสบการณ์ในการเล่นหาพระ เช่าหากัน แล้วก็ จากสถิติเหมือนลอตเตอรี่อ่ะ รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็คงจะมีเลขเดียวนะแต่ละงวดแต่ละงวดพระสมเด็จวัดระฆังกันเช่น นะครับไม่ใช่หากันง่ายๆมันก็เหมือนการซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ แต่ประมาณการแล้วผมคิดว่าถ้าทุกพิมพ์นั้นเนี่ยไม่ง่ายจะเกินหมื่นหรือสองหมื่นองค์เท่านั้นเอง นะครับจากการสร้างมากไปด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับเพราะสร้างด้วยมือกว่าถ้าท่านประดิษฐ์ประดอยแต่ละองค์แต่ละองค์สร้างมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าสร้างมาง่ายๆ ก็จะไม่ใช่ปั๊มเหมือนปั๊มเหรียญสมัยนี้ใช้เครื่องเขาปั๊ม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 ออกมา
ครับ
มันเยอะแต่นี่ใช้มือในการกด ในการแต่งนะครับกว่าจะได้แต่ละองค์ในใช้ระยะเวลาหลายหลาย หลายนาทีอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็กว่าจะเตรียมเนื้อเตรียมหามวลสารอะไรต่างๆเนี่ยมันก็
ครับ
ใช้ระยะเวลาเป็นวันๆนะครับ
อืม
องค์แรกก็คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ
อ่า
อันนี้ถ้าจะดูให้ชัดนะครับ นี่ ในหนังสือให้ดูเลย
ครับ
นี่องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับเป็นองค์ที่สวยนะครับอยู่กับท่าน ผู้ที่มี วาสนา
ครับ
นะครับ ถนนราคาไม่ต้องพูดถึง
อันนี้คือสุดยอดเลยนะ
องค์นี้ก็ถือว่าสุดยอดองค์หนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ
จริงๆพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยสุดยอดมีหลายองค์
ครับ
นะครับเป็นองค์ที่เราเรียกว่าองค์ดารา
อืม
องค์ที่อยู่ในในตำนานหรือว่าเป็นองค์ที่กล่าวขวัญไม่ว่าจะเป็นขุนศรีลุงพุทธ บุญส่ง
ครับ
นะครับลักทองเกศบัตรอะไรพวกนี้
อืม ครับ
มันจะมีไม่กี่องค์ที่ราคาเนี่ย เกินร้อยขึ้นไป ในราคาเกินร้อยขึ้นไป
อืม
นะครับ สิ่งแรกเนี่ย ที่ท่านไปพบสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ ถามว่า ถ้าไม่มีความรู้เนี่ย จะรู้ได้ยังไงว่ามันแท้หรือเก๊
อืม
หรือว่าเป็นพระที่ จะเช่าได้หรือเช่าไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องผ่านคนที่เป็นเซียนคนที่รู้
อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าจะเอาคร่าวๆช่วยตัวเองเนี่ยมันก็มีจุดให้ดู
ครับ
จุด มันเป็นจุดที่เราพูดง่ายๆว่ามันเป็นจุดกว้างๆ
อืม
ถามว่าของปลอมมีไหมมีแต่ว่ามันไม่ละเอียดหรือไม่ไม่ทุกองค์
ครับ
แล้วก็ไม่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 ธรรมชาตินะครับ อย่างวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ แพง แพงมากเมื่อแพงมากของปลอมก็ต้องมีมาก นะครับโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
<laughs> โอ้โห ครับ
สิ่งแรกที่เราเจอสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ อย่างองค์นี้
อืม
นะครับอย่างองค์นี้
ครับ
เราเห็นเนี่ยสี่เหลี่ยมนั่งสมาธิฐานสามชั้น
อืม
เด็กๆก็รู้ว่าเป็นวัดระฆังแต่ไม่รู้หรอกครับว่าเกแท้
ครับ
สิ่งแรกที่จะดูคือหนึ่ง นะครับถ้าองค์ไหนที่มีรักทองจะเป็นรักทองเก่าอย่างนี้
อืม
นะครับรักทองจะร่อนไม่มีรักทองที่ติดเต็ม
ครับ
ไม่มีนะครับเป็นรักทองจะร่อนแล้วเราก็ต้องสังเกตนะพิมพ์เนี่ยต้องมาอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับพิมพ์นี้ต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
พิมพ์ของวัดระฆังที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ท่านดูกรอบ ซุ้มเนี่ยนะฮะ
อืม
ซุ้มกรอบ จะเป็นสี่เหลี่ยม ซุ้มจะอยู่ตรงกลาง แต่ซุ้มเนี่ยจะขยื่นจะขยับ
ครับ อืม
คืออะไร ฝั่งขวาองค์พระเนี่ย ซุ้มเนี่ย วาดขึ้นมาเนี่ยจะเหลือเนื้อพื้นที่ช่วงนี้มาก
อืมครับ
เห็นไหมฮะช่วงนี้มาก แล้วลงมานี่จะตกขอบจะมาเหลือซุ้มตรงนี้น้อย
โอ้
เห็นไหมฮะ
ละเอียดเลยนะได้นะโอ้โห
นะฮะเนี่ย เนี่ยจะไม่ชิด
ครับ
เนี่ยอันนี้คือสิ่งแรกที่เราสังเกตดู
อืม
นะครับถามว่าของปลอมมีไหมของปลอมก็มี
ครับ
นะครับ อันนี้เราไม่ได้พูดวิชาการถ้าพูดวิชาการพระองค์เดียวเนี่ยเราจะพูดทั้งวันเลย
อืม
นะครับซึ่งท่านก็จะเบื่อหน่ายเอาคร่าวๆที่จะจุดสังเกตนะครับอันดับที่สองนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะนั่งเอียงซ้ายทุกองค์
ครับ
เห็นไหมฮะเอียงซ้ายองค์พระนะฮะคุณคุณคุณดู องค์ไหนก็ได้
อืม
นะครับองค์ไหนก็ได้เนี่ย
อืม
นะครับจะนั่งเอียงซ้ายทุกองค์ เอียงเอียงทางนี้ เห็นไหมฮะ จะไม่ตรง
ครับ
ถ้าตรงเนี่ยไม่ใช่
อืม
จะต้องเอียงซ้าย นะครับแล้วก็ ช่วงแขน ช่วงแขนช่วงนี้ จะบางเล็ก
อืม
เห็นไหมฮะจะบางเล็กแทบทุกองค์ดูฮะ เนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะ เนี่ยตรงนี้จะเรียวเล็ก เรียวเล็กกับส่วนอื่น นะฮะเนี่ย
อืม
เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยจะบาง นะครับอันนี้คือจุดสังเกต นะฮะ เกศเนี่ยจะเอียงซ้าย
ครับ
เอียงไปทางซ้ายองค์พระ
อืม
เห็นไหมฮะ
อ๋อ
เกศเนี่ยจะเอียงซ้ายทุกองค์
อ๋อ เราสังเกตได้อะ
นะฮะแม้แต่องค์องค์นี้
ครับ อืม
เห็นไหมครับ จะเอียงซ้าย
อืม
คือพระเนี่ยจะเฉไปทางซ้ายหมด
ครับ
สวดทรงอะไรก็จะเอ๋ เฉไปทางซ้าย
ครับ
นะครับเป็นระฆังพิมพ์ใหญ่ อันนี้คือจุดสังเกตง่ายๆนะครับจุดสังเกตง่ายๆที่ที่ทำให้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 เรารู้ว่า พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนี่ยจุดที่ถูกต้องพิมพ์ที่ถูกต้องเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
นะครับ ส่วนข้างหลังนะฮะ พระวัดระฆังเนี่ยนะฮะ ต่อให้หน้าสวยขนาดไหนก็ช่าง หลังจะไม่มีสวย
อืม
เห็นไหมครับเนี่ยหลังจะ ไม่เสมอเนี่ยนั่งข้างหน้าเขาจะดูดีแต่หลังเนี่ยจะล้าวจะข้างๆโดยเฉพาะขอบข้างเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าองค์ไหนก็ได้นะ คุณดูนะ หลังจะไม่มีสวยเห็นไหมฮะ หลังจะไม่เรียบร้อย
อืม
เพราะเกิดจากการตัดพิมพ์
อ๋อเหรอครับ
อ่าเกิดจากการตัดพิมพ์เห็นไหมครับแต่ละองค์เนี่ย หลังจะไม่ค่อยสวย เห็นไหมฮะเนี่ย หลังส่วนมากจะร่อยๆ เห็นไหมฮะเนี่ย
อืม จุดสังเกตเหรอครับ
นะฮะจุดสังเกตนะเนี่ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย น่าจะเรียบแต่หลังเนี่ย เห็นไหมฮะ
อืม
จะไม่ค่อยสวย นะอันนี้คือหลักสังเกตง่ายๆนะฮะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วถามว่าจุดที่จะดูเนี่ย จะพูดจริงๆนะทั้ง ยี่สิบสามสิบ จุดด้วยซ้ำไป
อ๋อเหรอครับ
อ่าที่จะดูนะจุดที่สังเกตดู
อืม
เห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างองค์เนี้ย พระข้างหน้าเนี่ยตึงสวย
ครับ
แต่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยเหมือนกันเห็นไหม ทุกองค์อ่ะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมข้างหน้าเนี่ยตึงสวยแต่ข้างหลังเนี่ย
อ่า
จะไม่มีสวย นะครับผิดกับสมเด็จบางพรม ซึ่งหลังนี่จะเรียบสวยสวยกว่าข้างหน้าอีก
อืม
อ่าเนี่ยเนี่ยนะความแตกต่างมันมี นะครับ แล้วสำคัญที่สุดเนี่ย เราจะต้องดูนะฮะ คืออันนี้เราพูดถึงในฐานะที่ที่เราไม่ค่อยเก่ง เราถ้าเราไปเจอคนเดียวเนี่ยจุดที่เราสังเกตเนี่ยควรจะต้องดูอะไรก็ดูอย่างที่ผมพูดเนี่ย
อืม
แล้วก็ฐานฐานชั้นเนี่ยจะเป็นฐานสิง
ครับ
เห็นไหมจะมีขาสิง ออกมา ทุกองค์นะฮะเนี่ย
อืม
อันนี้ทรงเจดีย์นะฮะ เนี่ยเนี่ย
อืม
ฐานเนี่ยจะเป็นฐานสิงให้เห็นเห็น เห็นชัดเจนเห็นไหมเนี่ย จะมีขา
ครับ
เหมือนเหมือนขาโต๊ะขาโต๊ะนะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้คือลักษณะทั่วๆไปของวัดระฆังโดยคร่าวๆนะครับ นอกจากนั้นก็ต้องพิจารณาเนื้อเนื้อหา นะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะดูเนื้อหาได้ คุณจะเป็นเนี่ยมันต้องเห็นของจริง สำคัญที่สุดคือ เล่นพระเนี่ยนะฮะจะเก่งไม่เก่งเนี่ยสำคัญที่สุดคือได้เห็นของจริง
ครับ
เมื่อเห็นของจริงแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าความแตกต่าง พระทั่วๆไปกับพระที่เป็นของแท้เนี่ย จะแตกต่างกันมาก
อืม
นะครับ เอาเอาว่าคร่าวๆสำคัญที่สุดคือด้านหลังเนี่ยคุณสังเกตเห็นไหมหน้าเนี่ยสวยแต่หลังเนี่ยเนี่ยคุณดู
อ่า
เห็นไหมฮะ
ครับ
หลังเนี่ย จะไม่ไม่ไม่ ไม่สวย
อ่า
จะปริจะอะไรแต่อะไรเงี้ย นี่คือ ลักษณะทั่วๆไปของสมเด็จพระระฆัง
จุดสำคัญสำคัญที่พี่ต้อยบอกมา
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าถามว่าบางคนที่มองว่าที่ส่วนใหญ่ก็ปลอมมันจะสังเกตยังไงครับพี่ต้อย
หลังมันจะเรียบ
เรียบเลย
หลังจะเรียบ
อ่า
ส่วนมากปริมีน้อย แต่ถ้าปริก็ปริโดยเหตุบังเอิญ
อ๋อ ครับ
นะฮะเหตุบังเอิญแต่ก็ไม่ไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกับของแท้
อืม
นะครับของแท้เนี่ยปริเนี่ยมันมันจะปริเหมือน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 อะไรอ่ะเหมือนตึกเก่าๆที่ร้าว
อ๋อ
นึกออกไหมฮะตึกเก่าๆที่ร้าวที่ที่ที่เวลาฉาบปูนเสร็จแล้วก็จะเกิดความแยะ
อืม
นะฮะอะไรอย่างนั้น นะ อันนี้คือ คร่าวๆของสมเด็จวัดระฆังว่าจุด ไปเจอเนี่ยเราควรจะดูตรงไหนก่อน นะอันนี้เป็นการบอกกล่าวกันแบบแบบเอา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 กันแบบรวบรัด
จริงๆสังเกตถ้าด้านหลังมันเรียบนี่คือไม่ใช่ละ
มันมีเหมือนกันนะฮะด้านหลังเรียบเรียบปิ๊บเลยมันก็มีแต่ว่า
อ่า
ในความเรียบปิ๊บเนี่ยเมื่อคุณส่องดูแล้ว
มันก็จะมี
เขาจะเป็นเนื้อเนื้อเขาจะแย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 ะเหมือนปูต่ายอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อ่า อ่าอ่าครับครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งลักษณะอันนี้ จะไม่มีเรียบเหมือนเหมือนเหมือนกับพระใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเห็นไหม
ครับ
พระใหม่เนี่ยสร้างขึ้นมาหลังเนี่ยจะเรียบแต่ของวัดระฆังเนี่ยหลังเนี่ยไม่มีเรียบ
อืม
นะครับบางองค์เนี่ยจะเป็นเนื้อเป็นชั้นๆๆเหมือน เหมือนผิวไม้อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เหมือนกับผิวไม้เพราะว่าใช้ท่านใช้ การกดด้วยไม้
ครับ
นะครับขึ้นมาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยผิวไม้ผิวไม้ซึ่ง เราจะเห็นเป็นชั้นๆ เนี่ยลักษณะเป็นชั้นแบบ ผิวไม้นะฮะ
อืม ครับ
อันนี้ นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการดูคร่าวๆของสมเด็จวัดระฆังซึ่งเราพูดในฐานะคนที่ไม่เป็นแต่ถ้าคนเป็นเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงตรงนี้
อ่า
เราจะพูดถึงถึงถึง ความสวยงามของเนื้อหา
ครับ
จะพูดถึงความ นูน สึก ของพระ
อืม
ซึ่งอันนี้อันนี้อันนี้มันจะต้องคุยกันแบบนั้นนะนี่ถ้าจะเจาะแบบเรียนรู้เนี่ยมันต้องเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ค่อยๆ
เบิร์ดก่อน
ครับ